ออกมา test Vigo นะฮะ เครื่อง 3,000 อันนี้ใช้กล่องวันแม็ก กล่องหลักด้วยฮะ กล่องหลักเปิด torque อย่างเดียวฮะ เฮ้ โบเดิมนะฮะอันนี้ boost อยู่20หน่อยๆ เป็นไงครับพี่
โอเคครับ
ไปได้อีกเนาะ ไปได้อีกกว่าว่ามีกล่องพ่วงอย่างเดียว คู่ใช้คู่กันได้ไม่ต้องถอด ตอบโจทย์สำหรับคนมีกล่องเนาะ
โอเคเลย
จัดไปครับ มีเพื่อนแนะนำให้ผมด้วยนะ
โอเคครับ
ครับ